ก็เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยหลายพื้นที่น้ำลดเนาะก็เลยเกิดกิจกรรมนี้ขึ้นค่ะ ฟื้นฟูหลังน้ำลด Big Cleaning Day ทำความสะอาดและจัดการขยะอย่างถูกวิธีนะกิจกรรมนี้น่าสนใจมาก น้องๆเดอะสตาร์ก็เข้าร่วมด้วยค่ะ
หลังน้องน้ำทำพิษกระจายตัวเกือบทั่วกรุงเทพและในอีกหลายจังหวัดมานานเป็นแรมเดือน ตอนนี้หลายพื้นที่น้ำก็เริ่มลดลงแล้ว อย่างมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่ถูกน้ำท่วมมานาน ทางผู้ใหญ่ใจดี SCG ก็เลยจัดกิจกรรม ฟื้นฟูหลังน้ำลด Big Cleaning Day ทำความสะอาดและจัดการขยะอย่างถูกวิธี ซึ่งก็ได้ประชาชนที่มีจิตอาสา รวมทั้งหนุ่มสาวจากเวทีเดอะสตาร์แอมนดแกรนและดิว ก็มาช่วยกันกวาดพื้น ขัดพื้น เช็ดกระจก และช่วยแยกขยะให้ถูกวิธี ซึ่งสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้นะคะ อาจเป็นสาเหตุทำให้ระบบระบายน้ำเกิดการอุดตัน และเกิดปัญหาน้ำท่วมอีกครั้งค่ะ
ให้กัน ก่อนไปซ่อมแซมอย่างอื่น ให้หัวใจ ลุกขึ้นยืน ก่อนไหม ยิ้มให้กัน
วันนี้เนี่ยมีเป้าหมายในการทำอะไรบ้างครับผมนอกจากขัดพื้นกวาดลานแล้ว
ก็จริงๆก็ทำความสะอาดนะฮะ บริเวณสถานที่นี้แล้วก็ ดูเรื่องขยะนะครับ ครับ ก็ ขยะเราก็มีมากมายนะฮะตอนนี้มากับน้ำท่วมเนี่ย ก็เราต้องคัดแยกให้ถูกต้องนะฮะสมมติถ้าคัดแยกถูกต้องเนี่ยเราก็สามารถที่นำขยะบางส่วนกลับมาใช้ หรือนำไปกลับไปรีไซเคิล นะครับ หรือ ทำลายให้ถูกวิธี
และการแยกขยะก็สำคัญมากๆ เพราะว่าจะทำให้การทำงานของทุกๆคนเนี่ยง่ายขึ้นมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นตัวท่านเองหรือว่าคนที่เอาขยะไปต่ออย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเอาไปรวมๆกัน และเอาไปทิ้งทีเดียวเนี่ยมันจำกัดยากกำจัดยากมากยากมากจริงๆแล้วก็ไม่รู้ว่า มันจะเอาไปไว้ไหน ถ้าเราแยกปุ๊บ แล้วก็นำไปใช้รีไซเคิลได้ บางอันที่มันต้องทิ้งก็คือทิ้งไปเลย
เมื่อได้เวลาก็มาซ่อมกัน
ถ้าช่วยกันทำอะไรก็เบา บ้านเธอกับฉัน บ้านทุกๆหลัง ก็แค่ส่วนหนึ่งในบ้านของพ่อ
และงานนี้สาวแกรนในฐานะที่เป็นผู้ประสบภัย ยังขอเก็บเกี่ยวความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยการดูแลบ้านหลังน้ำลดจากพี่ๆ SCG อีกด้วยค่ะ
ที่ SCG Experience ของเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านบ้านนะครับ ให้คำปรึกษาขอเรียนเชิญนะครับ ทุกๆ คนที่ประสบปัญหาภาวะน้ำท่วมและต้องการซ่อมแซมบ้านนะครับ ไปพบกับผู้มีความรู้ความชำนาญของ SCG ของเรา ทั้งที่ SCG Experience แล้วก็ที่ Home Mart นะครับ
ต้องให้น้ำแห้งจริง ๆ ถึงจะเข้าบ้านได้ แล้วเราก็จะต้องเปิดบ้านไว้ก่อนครึ่งชั่วโมง เพื่อไม่ให้เชื้อราเข้าตัวเราเปิดบ้านให้เชื้อราออกไปก่อน แล้วก็ค่อยเข้าไป แล้วก็ระวังในเรื่องของไฟในเรื่องของน้ำเรื่องของปลั๊กเรื่องไฟดูดหรือว่าในเรื่องของสุขภัณฑ์อะไรเงี้ยวันนี้ก็ได้รับความรู้เยอะมากๆจากพี่ๆ SCG ค่ะ
ทรัพย์สินเงินทองมันนอกกาย ไม่ตายก็แค่หาใหม่ ให้ได้มาอย่างเดิม
ลงทั้งแรงกายแรงใจกันอย่างเต็มที่แบบไม่มีเหน็ดเหนื่อยกันเลยนะคะ งานนี้แถมแต่ละคนยังหอบความรู้กลับไปฟื้นฟูบ้านหลังน้ำลดกันอีกด้วยแล้วค่ะ
เราต้องทำใจ ว่ามันต้องเป็นไป ชีวิตยังคงอยู่ให้สู้ต่อ น้ำพระทัยของพ่อเป็นแรงใจ ทรัพย์สินเงินทองมันนอกกาย ไม่ตายก็แค่หาใหม่ ให้ได้มาอย่างเดิม